เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ บุ๋ม ช่วงแกไปทำอะไรมาหรือเปล่า
หืม
ฉันว่าแกสวยขึ้นนะ
ไม่มี
ถามจริง
ตอบจริง
ไม่เชื่อหรอก ต้องไปทำอะไรมาหน้าเลย จริงไหมเนี่ย
ๆไม่มีไม่มีบอกเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอานะ เรื่องจริง ฉันถามแกใหม่ แกไปทำอะไรมา จริง ๆเลย
ไม่มี มันก็แค่จัดฟันเองพี่เนี่ย ตอบแบบดาราเลย ไม่ได้ทำอะไรเลย จัดฟันอย่างเดียว
เฮ้ย จริงเหรอ แค่จัดฟันสุดขนาดนี้เลยเหรอิ
จร งๆ
หืมทำที่ไหนอะแพงเปล่าโปรโมชั่นอะไรบ้าง
มีเดี๋ยวน้องจะแนะนำก็คือที่ Dental Image นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ก็คือการจัดฟันแบบโลหะรัดยาง จัดฟัน พันห้าร้อย บาทค่ะ ชำระทั้งหมด ยี่สิบสี่ งวดนะคะ ปรึกษาฟรี เอ็กซเรย์ฟรีพิมพ์ปากก็ฟรีค่ะพี่ปอนแถมจัดฟันเสร็จรีเทนเนอร์แบบใสฟรีอีกด้วยค่ะ
อืม โอ้โห โอ้โหแถมให้เยอะขนาดนั้นเชียว
ใช่ ยังไม่หมดค่ะ
อือหือดีมาก
เคลียร์ช่องปากลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะเป็นพวกขูดหินปูน อุดฟัน
ค่ะ
ถอนฟัน ผ่าฟันคุดสี่รายการนี้ได้หมดเลย เบื้องต้นนะคะ เราจะต้องนัดคุณหมอค่ะ นัดคุณหมอเพื่อที่จะมาวางแผนการรักษา ถ้าเกิดตัดสินใจทำนะคะ ก็คือพิมพ์ปากวันนั้นได้เลย
อือหือ
พิมพ์ปากเอ็กซเรย์ที่นี่จบทุกอย่าง
ทำได้เลยโอ
ใช่ หลังจากเราเอ็กซเรย์พิมพ์ปากวันแรกเสร็จนะคะ
้
ก็คือชำระงวดที่หนึ่งแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ พอเราเคลียร์ช่องปากเสร็จเรียบร้อยมาติดเครื่องมือ
ค่ะ
ก็คือพันห้าร้อยเหมือนกัน คือไม่ต้องจ่ายเป็นก้อนเลยพี่ปอนใช่
อื ม ดีมากเลยอ่ะอืม
ถูกมาก ดีมาก
แล้วหลังจากติดเหล็กไปอะค่ะ
ค่ะ
เราต้องทำตัวยังไงบ้างคะ ต้องมาหาคุณหมอบ่อยหรือเปล่า
จะต้องมาพบคุณหมอทุกๆหนึ่งเดือนค่ะ โดยหนึ่งเดือนนี้ก็คือชำระงวดละ
ค่ะ
พันห้าร้อย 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 ไปเรื่อยจนครบ ยี่สิบสี่ งวดนั่นเอง
แถมจัดเสร็จยังได้รีเทนเนอร์ใส่ฟรีอีกคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ถูกต้องค่ะ ก็คือจัดฟันเนี่ยไม่ต้องจ่ายเป็นก้อนแต่ที่นี่แล้วก็จะสวยแบบน้อง
ค่ะ โอ้โหค่ะ
ยังไงอย่าลืมฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย